สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอันทรงคุณค่านะคะ นั่นก็คือวัดชิมวาสนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา วัดแห่งนี้ไม่ใช่เพียงวัดในท้องถิ่นธรรมดา แต่ยังเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรม และแหล่งร่องรอยอารยธรรมโลกที่เดินทางผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนะคะ
วัดมัชฌิมวาสนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพุทธแบบจีนและอินเดียทางตอนใต้ ซึ่งเห็นได้จากรูปแบบสถาปัตยกรรมบางส่วน เช่น ศาลาการเปรียญและพระพุทธรูปที่มีลักษณะของศิลปะต่างชาติผสมผสานกับความเป็นไทย
เนื่องจากสงขลาเป็นเมืองท่าสำคัญในอดีตการค้าขายอินเดีย จีน และชาติตะวันตก ทำให้วัดมัชฌิมาวาสกลายเป็นจุดเชื่อมโยงของความรู้และความเชื่อในการเดินทาง พร้อมกับเรือสินค้าสะท้อนถึงการหลอมรวมของอารยธรรมในชาติตะวันออกและชาติตะวันตกได้อย่างงดงาม
ภายในวัดยังคงมีพระเจดีย์เก่าแก่และพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งล้วนเป็นหลักฐานทางโบราณวัตถุที่แสดงถึงการเจริญรุ่งเรืองของสงขลาในอดีต นอกจากนี้ยังมีหอระฆังไม้โบราณที่สร้างด้วยฝีมือช่างพื้นเมืองและสะท้อนถึงการผสมผสานศิลปะไทยและจีน
พวกเราได้พูดคุยและสอบถามกับชาวบ้านบริเวณนี้ พวกเขาได้บอกว่าวัดมัชฌิมวาสไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ทางศาสนา แต่เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์และมรดกที่พวกเขาภาคภูมิใจ ถ้าเกิดท่านใดมีโอกาสหรือเวลาว่าง พวกเราอยากให้มาได้เห็นประวัติศาสตร์รอบตัวของพวกเราที่อยู่ณที่นี้อันงดงามด้วยครับ
สรุปนะครับ วัดมัชฌิมาวาสเป็นมากกว่าวัด แต่เป็นศูนย์รวมของความเชื่อ อัตลักษณ์และร่องรอยอารยธรรมโลกที่มารวมตัวกันอย่างสันติในท้องถิ่นสงขลา ที่นี่สอนให้เราได้เห็นว่าแม้โลกจะกว้างแต่รากฐานของอารยธรรมสามารถหยั่งลึกได้ในชุมชนเล็กๆ แห่งนี้อย่างงดงามครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปให้ความรู้แล้วก็แนะนำสถานที่นะคะ ก็คือวัดชิมาวาสนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าที่มีโอกาสนะคะ